เอาละเอาละสวัสดีผู้หลงเข้ามากันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับหาทางกลับบ้านเหมือนเดิม เกมนี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วเหลือ น่าจะเหลือเอ่ออีกเกาะหนึ่งก็คือถ้าเราเคลียร์เกาะน้ำแข็งที่เราเพิ่งเปิดมาได้เราก็จะเหลืออีกเกาะหนึ่งก็จะจบเกมจบเนื้อเรื่อง จากการคาดเดานะ ซึ่งเรารู้ได้ยังไงเหรอ ถามคุณลุงนี่ไง เออเออรู้เลยรู้แล้วว่าลุงมีภรรยาผู้หิวโหย เพราะมันบอกว่ามันต้อง อ่าทั้งหมดสี่เกาะก็คือก็เลยเดาๆดูว่ามันก็น่าจะมีสี่เกาะเอาล่ะตอนนี้คือเราก็ฟาร์มอ่าสะพานลอยมา สำหรับ ไปอีกเกาะหนึ่งกันละ ไป ทำไมรู้สึกคอแห้งคอแห้งอีกแล้วคอแห้งทุกวัน โอเคเดี๋ยวเรา นี่ ฟาร์มมาคือเรียบร้อยเลย นั่งดูอยู่ นั่งดูนู่นดูดูนี่ไปโอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับเขา เปิดเปิดกล่องเขาก่อน <laughs> กุญแจถูกๆก็ต้องใช้กุญแจเหล็กโอเคโอเคขอโทษขอโทษคุยกับพี่ก่อนก็ได้อ่ะพี่โคกระดูกพี่โคกระดูกพี่มีอะไรจะคุยกับผมหรือเปล่าเมียวเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงว่าเมียว ใช่ไหมเมื่อกี้ ทำไมเหลือแต่กระดูกคุณเป็นทหารโคกระดูกหรือไม่อ่ะ ไม่ฉันสู้ไม่ได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นใครยกเว้นชื่อของฉันคือครัส ไม่รู้ทำไมมองแบบนี้ จำไม่ได้มาก คุณมาที่นี่ได้อย่างไรมีอะไรที่คุณอาจจำได้ไหม ฉันคิดว่าฉันซ่อนของบางอย่าง สิ่งที่สำคัญไว้ที่ไหนสักแห่ง นั่นคือทั้งหมดที่ฉันจำได้ โอเคฉันจะบอกให้คุณทราบหากพบสิ่งที่เกี่ยวกับคุณ อ้ออีกอย่างฉันชื่อชีตนะ ขอบคุณนะชีต โอเค คิดว่าจะได้กุญแจตอนนี้ก็คือหีบนี้โดนล็อกแล้วก็ที่นี่เป็นสุสานน้ำแข็งเนาะ ถ้าเราเออเออติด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  โอเคมันไม่สามารถตีได้ ก็คือไม่สามารถที่จะตีไอ้นี้ได้เนาะ น้ำแข็งเดี๋ยวตีไม้ กันที่กันโอเค ก่อนจะไปที่อื่น ปึ๊บ เราก็น่าจะไม่ต้องไปไหนแล้วมั้งโอเคเข้าไปเลยกัน เย้ย เอ่อเข้าไปสิ กดเริ่มเกม โอเคขอบคุณมาก เสียงดนตรีรอบนี้มันน่ารักจังเลย ตึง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  โอเคเราพร้อมแล้วเราพร้อมแล้ว ข้างหน้ามี อะไรอ่ะ จูออนน้อยน่ารักจังเลย ขาวๆกลมๆ <laughs> น่ารักอ่ะ เป็นศัตรูที่น่ารักจริงๆ อันนี้ก็คือห้าสิบเจ็ดหกสิบอันนี้เยอะกว่าแล้วก็ข้างหน้าไม่มีอะไร เอ่อตัวนี้อะไรเนี่ยอุ๊ยคล้ายๆเยติอุ๊ยอุ๊ยอะไรมาตียิงไฟมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด่านนี้เราเอา เพิ่มพลังโจมตีแหละ โอเค แล้วก็อุ๊ย อะไรมันยิงมาวะ อุ๊ย หอก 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 เฮ้ย อะไรอะ อะไรมันยิง เอ่อ แป๊บนึง ตัวหอก รอบนี้คือ โอ้ โอ้ย โอ้ย อ๋อ ไอ้นี่ บ้าเอ้ย นี่ตี แต่ก็ ก็คือรอบนี้คือเราค่อนข้างจะเป็นคนหลบหลีกได้เก่ง เพราะว่าจากการพยายามที่ <laughs> เล่นด่านทะเลทรายมานาน โอเค ใส่โลอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ทางขึ้นไปด่านอื่น ตรงนี้มีของเป็นของอะไรเอ่ย อ๋อ ดูโฆษณาไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออ มันมีทางไปนี่มา ต้องผ่านตรงนี้แป๊บนึง ปึ๊บ โอเค ผ่าน โอ๊ย โดน โอ๊ย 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 ไอ้นี่ มันยิง สแปมเรา โอ๊ย อื้อหือ damage เราน่ารักมาก อะไร นั่นแหละ นั่นแหละ แจ็ค ขอบคุณมาก แล้วก็นี่ ของที่มีประโยชน์ อัพมาเลย นี่ โอ๊ย โอ๊ย อุ้ย กระทิง <laughs> อุ้ย อุ้ย มัน มันยิงแล้วมันระเบิด เมื่อกี้ไอตัวไอจามรีสีขาวนั่นคือน่ารักมากเลยอะ ชอบ ทำไมด่านนี้มันน่ารักอย่างนี้เนี่ย โอเค เรียบร้อย ฟาร์ม พลังชีวิตที่ถูกขโมย แล้วก็เดินทางต่อ เดี๋ยวเราเข้าด่านสองกันเลยแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจ่อจ่อโจ้ ปึ๊บ หลบยากจริง โอเค ไป รอบนี้ เอ่อ มีฐานอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ได้ฐาน แล้วข้างหน้าก็ อุ๊ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย อีแรงสีน้ำเงิน โอเค ตีอันนี้กัน ค่อนข้างจะรู้สึกเหนื่อย จะไม่พูดเยอะแล้วกันแล้วกัน เพราะงั้น เอ้ยเอ้ย ไอเหมือนไอตัวเด็ก โอ้ย เด็กแว้นเลย แล้วก็เอาอะไรดี เอายิงซ้ำ โอเค เดี๋ยวจะไม่พูดมากแล้วกัน แล้วก็จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเร่งสปีดเอา เพราะว่าเหนื่อย ตอนนี้คือมันดึกมากแล้ว ง่วง ง่วงนอน มาเล่นเกมดึกๆดื่นๆ อุ้ยหมาป่าน่ารัก โอเคทุกคน เมื่อกี้ตอนที่ว่า กำลังยิงศัตรูอยู่ก็คือเราเห็นทางเข้าแปลกๆไปเหมือนกันนี่อะไรเนี่ย ลบทิ้งเลย โอเค เราเห็นรู้สึกว่าจะเป็นทางลงดันเจียนลับมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราเข้าไปดูก่อนเพราะว่า คือ <laughs> รู้สึกเหนื่อยตอนนี้ก็เลยไม่ได้อยากพูดมาก โอเค อุ๊ย เปิดมาก็ยิงเลย อะไรก๊อบลินเหรอ เอล นี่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  อุ๊ย อุ๊ย นักเวท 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 โอ้โห มัน มันยิงแล้วมัน <laughs> โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร ยิงแรงเกิน เพิ่มระยะการโจมตีนี่คืออะไรเอ่ย เอาพลังโจมตีกัน เน้นเลยพลังโจมตี เน้น เน้นยิงแบบ ทะลุ อู้ อู้ มันหมุน มันหมุนเป็นลูกข่างเลย มันหมุนเป็นลูกข่างเลย อย่า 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 นี่แน่ อย่านะ อย่านะ ใส่ ใส่เกิบ ใส่เกิบ อันนี้ดีก็ โอเค เมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะว่าไหนดีกว่า แป๊บนึง อ่า เก็บทรัพยากรกัน รอบนี้ก็จะมาเหนื่อยๆนะ เล่นเกมดึกๆดื่นๆ ง่วงนอนด้วยนะเนี่ย โอเค อุ้ย อุ้ย มัน มันมี skill ท่า มัน มันเจ๋งเกินไปแล้ว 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 ศัตรู อุ้ย อุ้ย อื้อหือ ตอนนี้คืออยากได้เลือดมาก เลือดอยู่ไหน ปึ๊บ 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 อู้ นักเวท โอ้ย นักเวท เกลียดไอ้ตัวนี้ เกลียดไอ้ตัวนี้ <laughs> ดีนะมันไม่ combo โดน เอาเมื่อกี้ combo โดนกันนี่จี๊ดเลยนะ จี๊ด เรานี่จี๊ดเลยนะ โอเค อันนี้คือรองเท้ากันยี่สิบห้าไม่ดีหรอก กันหกสิบสี่โอเค ไม่ ไม่เอา ไม่ค่อยดี ข้างล่างมีธง มีธง โอเค สับ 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 โอเค สับมันตรงนี้แหละ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวรออันนี้ขึ้นมาก่อน โอเค <laughs> รู้สึกแบบเหนื่อย โอ้ โอ้ ธนู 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 โอ้ มัน โอ้ย หืม อยู่เฉยๆไม่ได้ อึ๊บ หืม ขอบคุณแจ็ค แจ็คมันจัดการให้ <laughs> นี่เนี่ย ตบทรัพยากร ตบทุกอย่าง อุ๊ย อุ๊ย หอก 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 มัน มันจะหมุนมาแล้ว อุ๊ย มัน มันมีเต่าแดง มันมีเต่าแดงแรงลิก มันมีเต่าแรงแรงลิก มันมีคนปาหอก <laughs> อุ้ย แจ็ค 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 ช่วยด้วยแจ็ค <laughs> ช่วยด้วยแจ็ค ไอตัวแดงนี่มันถึก ไอตัวแดงนี่มันถึกมาก มันหลบ มันหลบกระสุนแล้วด้วย มันหลบกระสุนแล้วด้วย โอ้โห เรายิงไปกี่นัด มันก็ไม่ตาย <laughs> โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ซีมองเทงให้ โอเค ป้องกันสามสอง ใส่หมด ไม่สนลูกใคร แล้วเราก็ฟาร์มทรัพยากร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค เรามีสามด่านแล้วใน dungeon นี้ dungeon นี้มีสามด่าน ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ได้ของมาชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ มันคืออะไรอะโบนัส drop item เอ่อ การต้านทานเวทน้อยกว่าแต่โบนัส drop item นั้นคุ้ม ตรงนี้มี โอ้โยโยโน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  โอ้ยอุ้ยเห็บ เห็บหมา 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 ตอนนี้ โอ้อะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้คือเรากลับมาแล้วจากที่ว่าช่วงต้นคลิปที่อัดไป ตอนนี้ก็คือต้นคลิปอัดไว้ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็กลับมาอัดอีกอาทิตย์นึง <laughs> ความรู้สึกแบบ เอ้ย ตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองก็พลาดนิดนึงก็ไปอัดตอนช่วงที่แบบง่วงนอนใกล้นอนก็ไกลว่าไม่มีเวลาเล่น ง่วงนอนจะตาย <laughs> โอเค ตอนนี้คือเราเข้ากลับไป จัดการเกี่ยวกับ เอ่อ dungeon ที่เราโดนตีแตกมาดีกว่า ไป เข้าไปกัน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตอนนี้ก็คือเรามี อ่า บนหัวแล้วทำไมมันถึงมี เอ่อ หลอดเลือดอยู่ข้างบนนะ ไอ้หลอดเลือดสำรอง ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวเราใส่อาวุธ ที่ได้ไปของก่อน นี่อะไรอะต้านทานเวท โอเค โอเค ไปต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราตัดเลยแล้วกัน ตัดไปตรง dungeon โอเค พวกนี้มันตีตายยากจัง อุ้ย อุ้ย หอก damage เรายิ่งไม่มีอยู่ อื้อ กัดมาลูก นั่นแหละ โอเค ตัดไปตอน เอ่อ เราไปอยู่หน้า dungeon เลยแล้วกัน หรือไม่ก็ตอนเจออะไรแปลกๆ ไปละ โอเค ทุกคน ตอนนี้คือเรากลับเข้ามา dungeon ละ เราจะรีบๆจัดการเพื่อไปตามหาเผื่อมันจะเจอ เอ่อ แป๊บนึง เมื่อกี้ตัวอะไร โอ้ย เต่า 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 <laughs> ลองสิ อ้าว เต่า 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 เปิดมาก็โดนลุมสกรรมลงแขก โอเค เอ้ย เมื่อกี้ เจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบห้า โอ้ย กดผิด โอเค ช่างมันเถอะ ตอนนี้คือ เราเข้ามาใน dungeon ละ เราเชื่อมั่นว่าใน dungeon นี้น่าจะมี เอ่อ สิ่งที่เรียกว่ากุญแจบอสอย่างแน่นอน ไม่งั้นไม่มีทางให้เราเข้าหรอก โอเค แล้วตอนนี้รู้สึกร้อน เปิดพัดลมก่อน โอเค ตอนนี้คือเรียบร้อยละ เลิกร้อนแล้วแป๊บนึง เราใส่อุปกรณ์ก่อน เอช พี บวกห้า เอาต้านทานเวทดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าเพื่อไปจัดการในพวก โอ้ ทับทิม จัดการทับทิมก่อน <laughs> จัดการแบบใด โอเค เมื่อกี้เราได้สร้อยประคำมาใช่ไหม สร้อยประคำโบนัส drop item โอเค เยี่ยม แล้วก็ไอ้ เอช พี บวกห้านี่เอาออกไปเลยไม่เอา แล้ววิวข้างหน้าเอาฝั่งนี้ก่อน โอ้โห ธนูอะไรวะเนี่ย มันยิงอะไรกัน โอ้โห ไม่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 หยุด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  หยุดนี่ จัดการมันเจ็บ อู้ติดพิษด้วย เจ็บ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  คือหลบกันหลบกันวิ่งวิ่งหลบหือ ธนู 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 ตอนนี้คือ เกิดเราเหลือครึ่งหลอดความไม่เคยชินกับศัตรูใหม่แป๊บนึงเออนั่นแหละนั่นแหละยิงอะไรเบาอย่างกระตดหมาจริงๆเลยเหรอ <laughs> สเกล เฮ้ยยี่ยี่ อุ้ย ปึ๊บอือเรียบร้อยขอบคุณมาก คือทำไมมันมีแต่เพิ่มพลังโจมตีกับเอ่อเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยเอาสนาม ขอสนามไอ้พลังด่วน โอเคตรงนี้โล่สามสิบ เจ็ดแล้วก็อันนี้ไม่เอานะคะ โจม อันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน ที่อะไรเอ่ย โอเคเราไปต่อกันเลยแล้วกัน ปึ๊บ อุ๊ยหืมโอ้ยพี่โดนให้มันยิงอีก เจ็บมาก ปึ๊บปึ๊บหืมเกลียดพอมดแม่มดพอมดแม่มด <laughs> skill มันแตกออกมาเป็น โอ๊ยหืมแรงจังเลย damage โอเค เราก็อันทานเวท อันนี้แหละป้องกันสิบสองมีป้องกันด้วยเราเอาหมด แล้วก็มีศัตรูอยู่ตรงนี้เออทำไมตัวนี้มันถึกๆกัดมาลูกมันแหละนั่นแหละ เรียบร้อย คือตอนนี้คือเราไม่มี skill ดีๆอย่างเช่นแบบยิงหลายๆนัดเลยเพราะว่า damage ไม่พอป้องกันความเร็วเคลื่อนที่นี่นี่นี่ไออันไหนมีความเร็วเคลื่อนที่อะดี เอาไว้วิ่งหนี เฮ้ย เฮ้ย พวก เย้ยธนูติดตาม <laughs> พวกธนูติดตามมูฮ่า มูฮ่าฮ่ามูฮ่าฮ่า เรียบร้อย เราก็ เดี๋ยวฟาร์ม รู้สึกว่าจะมีสามชั้นเราต้องไปให้ได้ จึ๊บ ป๊าบ โอเค เสียงดนตรีด่านนี้คือเพราะนะดังตึ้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 งอุ้ยอุ้ยอุ้ยหอกหอกหอก วาย วาย ไอ้ผีตัวเนี้ยมันติดพิษด้วย เอ่ออืมนี่หลบ แล้วก็นี่เรียบร้อย เอาฉลับต้องการด่วนๆก็คือเราต้องการยิงแล้วมันเด้งไปข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้คือทรัพยากรเราก็ต้องเก็บด้วยโอเค ลงไปกัน โอเคตอนนี้คือลงมาชั้นสองแล้วชั้นสองฝั่งนี้มีศัตรูเขาเรียกอะไรนะออกปะไอตัวหน้าเขียวๆอย่างเงี้ยเรียกออกไหม <laughs> จำไม่ได้ละ อะไรพวกนี้ โอเค ข้างหน้าเรามีโอ้ เย่ เริ่มสงสัยในชีวิตนิดนึงเอ้ยเอ้ยมันมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายอีกนะแก โอเค ได้อาวุธเพิ่ม อาวุธจู่โจมยี่สิบสองแต่ว่าไม่มีสถานะพิเศษไม่เอาหรอก เอาจริง อุ๊ย <laughs> โดนแตกเลยนะ บ้าเอ้ย โอเค เรียบร้อย ตรงนี้มีเอ่อของ เดินดีๆหน่อย โอเค ได้ของมาสองอย่าง ป้องกัน แล้วก็ต้านทานเวทไม่เอาดีกว่า เอาเน้นความเร็วเคลื่อนที่เอาไว้วิ่ง การมีความเร็วเคลื่อนที่มันดีจะตายไป หลบซ้ายหลบขวา เอียงซ้ายเอียงขวา <laughs> โอเค ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้ายิงมันเลย เรียบร้อย เยี่ยมมาก เก็บทรัพยากรให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ ข้างหน้านี่มีถัง โอเค ไอตัวนี้เห็บระเบิด โอ๊ย โดนอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าโดนลูกธนู โอเค แล้วเราก็เอาเป็น เพิ่มพลังโจมตีแล้วกัน เพราะว่าดูน่าจะสำคัญกับเรามาก ก็คือมันไม่มีตัวไหนที่ ยิงกระจายเลยอ่ะ มีแต่ของแบบนี้ขึ้นมา โอเค ข้างหน้าเรา อุ้ย เราต้องเน้นพลังโจมตีเต่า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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยบุดโดนอีก <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ เก็บทรัพยากร รู้สึกอืดท้องให้กินข้าว ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าอาหารย่อยยากจัง โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากแจ็ค damage แจ็คขึ้นแรงมาก เราต้องหาของไป up บ้านแจ็คเพื่อให้แจ็คเป็น damage แรงขึ้น เราต้องพึ่งไอ้แจ็คเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่า เราต้องขยับตัวบ่อยๆ อุ้ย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 หอกพวกนี้มันติดสถานะน้ำแข็งด้วยเหรอวะ <laughs> เรียบร้อย รอบที่แล้วเราเจอไอ้เต่าแดงรอบนี้คือเราไม่เจอ โอเค ขอบคุณมากที่เราไม่เจอไอ้เต่าแดง <laughs> ไอ้ตัวนั้นถึกแล้วก็ถึกอย่างเดียวไม่พอหลบกระสุนเราได้ด้วย โอเค อุ๊ย เดินออกมาก็ติดอันนี้เลย อู้โว้วโว้ หอก หอกหัก โว้ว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 จักเอ้ย <laughs> จัดการมัน เรียบร้อย damage เราจะพอกลับบ้านไหมเนี่ย ป้องกัน อ่ะ ตัวนี้นะ จึ๊บ อันนี้ยังไม่เอา เราต้องการติดสถานงสถานะ เอ้ย แต่ว่า ลดความล่าช้าไม่เอา เอาเน้นความแรงเนี่ย คือตอนนี้คือล่าช้าช่างหัวมัน เรามีไอ้แจ็คคอย สวบแง้มๆอยู่ แต่เราต้องการ อ่า สิ่งที่ damage อะตอนนี้คือทดแทนการยิงรัวๆก็คือ damage ไม่หา อุ้ย อุ้ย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  โอเค ขอบคุณมาก อุ๊ย เมื่อกี้มองไม่เห็นไอ้ตัวข้างบนสองหน่อ เห็นแต่ โอ๊ย <laughs> เห็นแต่ไอ้ skill พลังมันมาเนี่ย โอเค ตอนนี้คือเลือดเรากระปิดกระปอย อ่า อันนี้ไม่เอาเลย การป้องกันน้อย ข้างหน้าน่าจะมีตัวเต่า อุ๊ย หืม เมื่อกี้ไม่เห็น มองไม่เห็น วิ่ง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  อ่ะ ไม่ เอาไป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  เผลอกดผิด อัพ skill กลับไปด้วยอันนึง หลบไม่ทันอันนี้อะไรเนี่ย ยิงลำแสงเลเซอร์ข้างหน้าคุณ เออเมื่อจะปืน เออ เอานี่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 มีประโยชน์มีประโยชน์ โอเค เราถ้าเรา เดสเราก็จะฟื้นมาด้วยพลังงานบางส่วน โอเค ขอบคุณมาก กระทับทิม ทำไม่ได้ไปเลยโอเค เดี๋ยวเราไป อ่า ตัดไปตอนที่ว่า dungeon ชั้นสามเลยแล้วกันไป โอเค ทุกคนตอนนี้คือเรามา dungeon สามสามแล้ว รอบนี้ก็คือ skill ที่ได้มาก็คือค่อนข้างดีมากเลย เป็นแบบ ตะบง damage กึ่งถึกนิดๆ ก็คือดีกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเค ตอนนี้คือ อ่า เรามาจุดนี้ได้ไงเนี่ย โอเค ซึ่งตอนนี้เราขาดแค่ damage <laughs> รอบที่แล้วมี damage แต่ไม่มี skill ที่ดีๆ โอเค แต่ว่า ตรงนั้นมันก็ต้องแทนด้วยไอ การที่ว่าเรายิงได้หลายนัด โอเค ฟาร์ม ทรัพยากร อันนี้คือห้าสิบ อ่ะ ก็ดีกว่าแหละ การต้านทานเวท โอเค แล้วเราก็ข้างหน้า แก๊งแม่มดจัดการมันก่อนเลย ไม่ชอบ skill มันไล่ แล้วมันแตกเป็นวงวงดวงดวง <laughs> โอเค เรียบร้อย ตรงหน้าเป็นค้างคาว คือรอบนี้เรา up skill มาค่อนข้างดี ดีเลยแหละ โอเค แล้วก็ลงข้างล่างก่อน ลงไปจัดการอีกหย่อมข้างล่างก่อน เมื่อกี้ <laughs> เราโดนลุมมาหลายรอบมาก แต่ก็ยังรอดมาได้ โคตรรู้สึกดี โอเค อุ้ย เรียบร้อย ฟาร์ม สิ่งที่เราจะเอาต่อมาก็คือ เอ่อ เอาลด damage ก่อน เพราะว่า คือเรารอดมาได้ก็เพราะลด damage ส่วนหนึ่งอะก่อนหน้านี้ คือโดนเขาลุมกระทืบกระทำชำเรา <laughs> โอเค เรียบร้อย แล้วก็ก่อนหน้านี้คือ อ่า ด่านช่วงสอง เราได้ achievement มาด้วย เออ ตรงนี้มี อะไรสักอย่าง แต่เรื่องนั้นไว้ก่อน เรื่องนั้นไว้ก่อน จัดการให้พวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยเปิด โอเค ข้างหน้านี้จัดการเลย ปึ๊บ กับลิน โอเค มันเริ่มหาแล้ว วิ่งมาแล้วเออโดนสายฟ้าฟาด เรียบร้อย เก่ง ไอ้สายฟ้านี่เก่งมากเลยนะ ถุงมือสี่แปดแมว ต้านทานเวทมนต์โบนัสต่อไปเทมดีกว่า โล่ไม่เอา โอเค นี่รองเท้า เกิบเกิบ ความเร็วเอา ป้องกันไม่เอา โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไอ้ตรงนั้น เดี๋ยวจัดการให้พวกนี้แค้น กดแค้นฉันใดก็ยังแค้นฉันนั้น โอเค เราไปจัดการไอ้หย่อมหน้าเนี่ย นี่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  เกลียดมากเลยนะไอ้ เรียบร้อย <laughs> โดนฉลับยิงเข้าไป เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้คือเราเคลียร์ด่านเสร็จแล้ว แล้วเราก็ ก็คือเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น อันนี้นี่ อันนี้จะมีของ เป็นอะไรเอ่ย คำ คัมภีร์ ได้คัมภีร์มาหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวเราก็กลับเลยแล้วกัน เอ่อ กลับทางไหนเนี่ย ต้องเข้าไปตรงนี้เนาะ ตรงนี้ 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 แล้วเราก็น่าจะต้องออกจาก dungeon เลย เพราะว่า เราจะไม่ต่อ dungeon ละ เป็นการเดินทางยอดเยี่ยม ผู้จะกลับพร้อมทรัพยากรทั้งหมด โอเค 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 ตอนนี้คือเราออกมาหน้า dungeon เลย <laughs> คิดว่ามันจะออกมาจากออกมาจากไอ้ dungeon dungeon อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค ออกมาหน้า dungeon ก็คือหน้า dungeon เดี๋ยวเราไปหา เอ่อ เอ่อ ลืมละ เควินก่อน เควิน เดี๋ยว ก่อนจะไปหาบ้านเขาถางบ้านเขาก่อน โอเค รู้สึกว่าเราได้ม้วนคัมภีร์มา ปึ๊บ เควิน คุยด้วยหน่อย โอเค เก่ง ดีมากที่รัก เควินของฉัน ฉันพบสิ่งนี้ มีบางอย่างเขียนอยู่ในนั้นนะ ลองดูสิ ครับ เอาไม่ใช่ครับ คลังเก็บคุณสามารถดูประวัติการเล่นของคุณได้ที่นี่ ว้าว ไหนอะ คลังเก็บพร้อมสำหรับการก่อสร้างแล้ว อ้าว ไอเราคิดว่าของดี ไอ้บ้า เอ้ยแล้ว <laughs> โอเค มันบอกให้เราพร้อมสร้างแล้วก็สร้างวะ อ่า ไม้แล้วก็อันนี้ เราเก็บไว้ไหนอะแป๊บนึง เราหาที่ดีๆเหมาะๆก่อน ตรงนี้คือ ไม่ไม่เหลือแล้วอะก็คือ เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วของที่บ้าน <laughs> โอเค เราเอามาไว้ตรงแถวๆนี้แหละ ประตูวาร์ปนี่แหละ โอเค ประวัติการเล่น ปึ๊บ โอเค หกชั่วโมง สิบเก้านาที บ้านะ โหมดปกติ อ้าว มันมีโหมดแบบนี้ด้วยเหรอ มันก็ไม่น่าแล้วนะ เวลาเล่นหกชั่วโมง สิบเก้านาที เวลาที่เคลียร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่า สามพันสองร้อยสิบเอ็ด ผู้เสียชีวิต สิบสี่ แตกไป สิบสี่ ครั้ง โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะนานเกินไปแล้ว เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน รอบนี้ก็คือไม่ได้คืบหน้าไปไหนมาก นอกจากได้กระดาน เอ่อ สรุปการเล่นเรามา แค่นั้น แค่นั้นเลย แล้วก็ทรัพยากร แล้วก็กะว่า เออ เดี๋ยวว่าจะมา อัพไอ้บ้านของแจ็คก็คือเราต้องหาของมาอัพอีกเยอะเลย เพราะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มนอกรอบดีกว่า แต่ไม่เข้า dungeon นะ เดี๋ยวไปฟาร์มนอกรอบเอา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปละ ไปละ รอบนี้ไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามาก นอกจากไป dungeon เล็กแล้วก็ ไอเราคิดว่าเราจะได้กุญแจบอสโถเอ้ย แล้วก็ ตายไปหลายรอบมากใน dungeon โอเค ไปละ ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ